มื้อนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยา พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราอยู่กันที่คอกควายแม่ตุ๊กตา อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายจ้า มื้อนี้เราสิพาไปเปิดราคาควายงามกันเด้อจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวจ๋า Channel สิพามา เปิดราคาควายงามกันจ้า สวัสดีจ้าแม่ตุ๊กตา
จ้า สวัสดีจ้า
ควายตัวนี้เป็นมาจั่งใดเนาะจ้า
ควายตัวนี้เป็นควายสาวเด้อจ้า เป็นควายสาวแต่ว่าตอนนี้ผสมแล้วค่ะ ผสมเจ้ากล้วยหนองบัว ติดได้เจ็ดเดือนแล้วค่ะ
สูงเท่าใดเนาะจ้า
มีใบมีหลอด ควายตัวนี้สูงร้อยสี่สิบบวกลบนิดหน่อยค่ะ
สูงร้อยสี่สิบ
ค่ะสำหรับคนที่มองหาควายไปอ่าเลี้ยงโดยที่ว่าเราไม่ต้องเสี่ยงกับการไปสอดไปผสม คือตัวนี้ชัวร์ๆเขาท้องแล้วค่ะ
แม่มีลูกมันบ่จ้ะหรือว่า
ตัวนี้เป็นควายสาวจ้ะ
ลูกมัน อ๋อ ควายสาวเนาะจ้า
จ้า ในท้องเป็นลูกแรกจ้า
อายุเท่าใดแล้วเนาะจ้า
ควายตัวนี้น่าจะอายุอยู่ที่ประมาณสามปีค่ะ สามปีครึ่ง
สามปีครึ่ง
ค่ะ นั่นกำลังขี้
เพิ่นขี่เนี่ยพี่น้อง
จ้า อ้าว ให้ดักให้ก้นจ้า
พออ้องถุงน่องขาว เบิ่งก้นจ้า
จ้า ควายตัวนี้ท้ายสวยจ้า
เดี๋ยวสาวจ๋าสิพามาเบิ่งท้ายมันเด้อจ้า
ท้ายสวยๆ จ้า ดูแข้งดูขา เล็บน้อยกอดดี ใส่กำไลข้อขาทั้งสี่กำไล เล็บสวยงาม เล็บมนงามดีค่ะ พื้นดี หน้าอกใหญ่ หน้าตาสวยค่ะ อัตลักษณ์ชัดเจน ตาแต้มแก้มจ้ำ มีหมดค่ะ
ตาแต้มแก้มจ้ำ คออ่องถุงน่องขาวเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า จ้า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นควายคูบเสือนะคะ คือคูบเขาจะไม่คมเหมือนมีดนะจ๊ะ มันจะเป็นคูบกลมๆมนๆเนี่ยจ้ะ ตัวนี้จะเป็นควายคูบเสือ ท้องพ่อกล้วยหนองบัวได้เจ็ดเดือน มีใบมีหลอดนะคะ
จ้า แม่ตุ๊กตาขอเบอร์โทรหน่อยจ้า
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสามห้า
แปดสามห้า
สองสองศูนย์เก้า
สองสองศูนย์เก้า
ค่ะ ควายแม่นี้แม่เปิดไว้ในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทค่ะ
แสนหกหมื่นห้าพันเนาะพี่น้อง
ค่ะ
สนใจสอบถามได้เด้อจ้า
จ้า ต่อได้หลายอยู่ค่ะ
ต่อได้พร้อม เดี๋ยวสาวจ๋าจะใส่เบอร์ไว้ข้างล่างเด้อจ้า
จ้า
ค่ะสั้นคลิปนี้กับซ้ำนี่ละเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวจ๋าด้วยจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวจ๋าเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะ